เมื่อคืนนี้แฟนๆแมนยูไนเต็ดหลายๆคนคงจะนอนหลับกันอย่างมีความสุขนะฮะหลังจากที่กลับมาเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่สี่ของรอบแบ่งกลุ่มฮะก็ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดสามารถที่จะถอนแค้นอิสตันบูลบาซาเซเฮียได้ครับหลังจากที่นัดที่แล้วบุกไปแพ้เขา สองหนึ่ง ซะอย่างนั้นฮะทั้งๆที่เขาเตะมาสองเกมก่อนหน้านี้แม่งแพ้รวดแม่งมาชนะแมนยูอ่าด้วยฟอร์มที่บอกเลยว่าห่วยแตกสิ้นดีฮะในเกมที่แล้วเมื่อคืนนี้ ก็เลยแก้ตัวนะฮะโซชานี่ส่ง ตัวที่แฟนบอลหลายคนอยากเห็นครับไม่ว่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่ลงเป็นตัวจริงเป็นหน้าเป้าไปเลยดอนนี่ฟันเดอร์เบกลงไปนะครับผมนอกนั้นก็เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเตเลสได้ลงสนามเพราะว่าลุคชอยังเจ็บอยู่นะฮะแรดฟอร์ดมาเซียลงครบครันมีบูโน่บัญชาเกมนะมีเฟสคอยช่วย support แล้วก็มีอย่างที่บอกมีฟันเดอร์เบกอีกคนนึงส่วนปอป็อกบาก็หายไปจากสารระบบครับเพราะว่าเจ็บอยู่นะฮะแล้วก็ไม่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองด้วยตัวสำรองก็จะมีพวกเมสันกรีนวูดโผล่ขึ้นมาให้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมซะอย่างนี้เกมเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าอ่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะฮะสองครึ่งเนี่ยจะมี อารมณ์ค่อนข้างแตกกันแตกต่างกันนะฮะครึ่งแรกเนี่ยแมนยูเล่นเล่นดีมากๆครับก็เล่นบอลจังหวะที่ไวขึ้นนะฮะนักเตะแต่ละคนเนี่ยไม่กระจุกตัวกันอยู่มุมใดมุมหนึ่งฮะช่วยกันกระจายพื้นที่ในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็ช่วยกันเคลื่อนที่หาช่องว่างครับทำให้การจ่ายบอลการชิ่งบอลเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ไปข้างหน้ามากขึ้นและยิ่งการมีเอดิสันคาวานี่ลงมาเป็นหน้าเป้านะคือมันเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันดูมีประโยชน์มากกว่าอองโตนี่มาเซียตอนที่เป็นหน้าเป้านะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคาวานี่เนี่ยนอกจากที่จะคอยขยับตัวเองหาพื้นที่ช่องว่างให้เพื่อนได้จ่ายบอลฮะยังเป็นตัวที่จะคอยประคองบอลจ่ายบอลย้อนกลับมาให้เพื่อนทำชิ่ง บอลไปข้างหน้าได้อีกฮะเรียกได้ว่ามีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างมากเลยและยังขยันวิ่งไล่บอลนะบางทีเนี่ยเห็นลงมาไล่ในแดนตัวเองก็มีนะฮะมันก็เลยทำให้พอเอาคาวานี่เป็น ยืนเป็นหน้าเป้าโอ้โหต้องบอกเลยว่าบอลเนี่ยไปถึงแล้วแบบอุ่นใจได้เสมอฮะคือคาวานี่ถ้าพลิกไม่ได้มันก็จะแตะบอลให้เพื่อนทำชิ่งฮะดังนั้นมาซิยาแรดฟอร์ดที่เล่นเป็นปีกทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีโอกาสได้เลี้ยงแล้วก็เปิดบอลเข้าไปรวมไปถึงเตลเลสที่โอ้โหเมื่อคืนนี้เปิดบอลดีนะหลายๆลูกเลยทำให้แมนยูเนี่ย เพิ่มโอกาสในการทำประตูมากขึ้นฮะจากเกมเปิดริมเส้นเข้าไปฮะสุดท้ายแล้วก็ได้มาทั้งสี่ประตูฮะบูโน่ก็อีกแล้วครับยิงสองเม็ดนะเมื่อคืนนี้บูโน่ไม่ได้ยิงจุดโทษนะฮะก็ยิงแบบ open play นั่นแหละลูกแรกยิงสวยมากยิงไกลแบบโอ้โห ตะข่ายแทบขาดอ่ะสวยมากยิงไม่จับเลยแล้วก็ลูกที่สองล้มส้มหล่นนะแล้วก็ลูกที่สามที่แมนยูได้เนี่ยได้จุดโทษจากที่แรชฟอร์ดโดน ทำฟาวล์ไปบูโน่จริงๆอ่ะเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการยิงนะแต่ว่าใจกว้างมากนะให้เพื่อนยิงเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วแรชฟอร์ดก็ไม่ทำให้ผิดหวังก่อนที่ในช่วงท้ายเกมก็จะเป็นเดนิเจมที่ได้สร้างความมั่นใจมากขึ้นนะแมนยูสวนกลับมาแล้วก็เมสันกรีนวูดไหลให้เดนิเจมยิงเข้าไปดังนั้นเมื่อคืนนี้ คือต้องบอกว่าโดยรวมครึ่งแรกโอเค ครึ่งหลังจะดู drop หน่อยนะฮะที่โดนอิสตันบูลเขาบุกใส่เพราะแมนยูก็ผ่อนเกมแล้วเอาตัวสำรองลงมาเยอะเอาเปลี่ยนบูโน่ออกอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าประคองตัวแล้วก็จบ ผลสกอร์นี้ไปได้ฮะนั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยแมนยูเป็นจ่าฝูงนะมี เก้า คะแนนฮะตามหลังมาด้วยปารีสกับไลป์ซิกทีมละ หก คะแนน แล้วก็ อิสตันบูลอยู่ทีมสุดท้ายมี สาม คะแนนฮะ นัดหน้าแมนยูจะเล่นในบ้านเหมือนเดิมครับเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าแมนยูเสมอได้ครับแมนยูเข้ารอบทันทีเลยอ่าหรือถ้าสมมุติว่าแพ้อย่างมากก็ไปลุ้นกับนัดที่เจอไลป์ซิกที่เยอรมันครับถ้าเสมอได้ก็เข้ารอบเช่นกันนะฮะ แต่ว่าถ้าแมนยูชนะได้หนึ่งในสองเกมนี้ก็การันตีครับแน่นอนแชมป์กลุ่มชัวร์ๆนะฮะก็ถือว่าอีกนิดเดียวครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนยูไนเต็ดครับมันใกล้อีกแล้วฮะถ้าแมนยูเนี่ยเล่นแบบมีความมุ่งมั่นแบบเมื่อคืนดูมีพลังงานที่อยากจะได้ชัยชนะฮะอะไรมันก็ทำได้ครับเจอทีมไหนก็เจอได้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะส่วนผลจากเกมเมื่อคืนนี้นะฮะก็มีนักเตะที่เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟกับวันบิซาก้าฮะโซชาเขาก็ออกมาบอกว่าเอ้ยน่าจะ ไอ้เจ้าวันบิซาก้าเหมือนเจ็บข้อเท้าลินเดเลิฟเจ็บหลังนะฮะแต่คิดว่าอาจจะฟิต พอที่จะเล่นกับเซาแธมป์ตันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะเพราะถ้าไม่ทันจริงๆก็จะมีเอ็กเซลโตนเซเบ้ลงแทนลินเดเลิฟได้ซึ่งเมื่อคืนนี้โตนเซเบ้โตนเซเบ้ก็ลงมาแทนในครึ่งหลังก็ทำผลงานได้ดีนะฮะหรือแบ็คขวาถ้าวันบิซาก้าเจ็บจริงเนี่ยก็จะมีแบรนดอนวิลเลียมเล่นได้อยู่ครับเพราะเมื่อคืนนี้แบรนดอนวิลเลียมก็ลงมาแทนไอ้เจ้าวันบิซาก้านั่นเองฮะก็ต้องบอกว่า เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างดีในฟุตบอลยุโรปนะฮะก็เหลือเพียงแค่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละที่แมนยูจะลุ่มๆดอนๆครับเดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างครับและเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้จะไปเจอกับนักบุญเซาแธมป์ตันที่ปีนี้โชว์ฟอร์มกันได้ดีมากๆฮะก็เป็นกำลังใจให้แมนยูไนเต็ดละกันนะครับผมเพราะว่าเกมเยือนปีนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนยูไม่ธรรมดานะเจอกับเซาแธมป์ตันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้